แป๊บเดียว3 ปีแล้วว่าซั่นพี่น้องว่า
พอยุดนี่เพียงแป๊บเดียว33 ปี
โอ้ยอีหยัง33 ปี
อยู่นี่แหละ
อยู่มานี่
เออ
อยู่สาวหน่อยค่อยจักปีวะ
เจ้าก็สิบ่หลุด30เด้อ
เกิดอุบัติเหตุกลางไลฟ์สด แค้วหักไหม เขียวศิลปินหัก
คือนาฬิกาใส่แขนให้น้องเรือนโร ซื้ออินทผลัมเกาลัดนั่งกินเชียงโค ชมหมอลำโมในงานอายพานางชม
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยยิ่งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันเหมือนเดิม คือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 มื้อนี้พี่น้องข่าวด่วนเลยพี่น้องเมื่อคืนอีหลาไลฟ์สดทะยานขึ้น300,000แตกแล้วพี่น้องแตกอีกแล้วแตกแล้วแตกอีกนะฮะหลังจากเมื่อคืนนี้นะฮะอีหลาก็ได้ทำการไลฟ์สดร้องเพลงสู่พ่อแม่ FC ฟังเนาะก็ไลฟ์สดในวันครบรอบ3 ปีที่อีหลามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องพ่อแม่ FC ก็พากันร่วมกันโอนรัวๆเลยพี่น้อง support อีหลาตลอดเวลาบ่ว่าเทศกาลหยังบ่ว่ากิจกรรมหยังเนาะจัดให้ลูกสาวแบบเต็มที่ไปเลยนะฮะ300,000แตกพี่น้องเมื่อคืนนี่เป็นที่เรียบร้อยก็ดีอกดีใจกับลูกกับเต้าไปเนาะพี่น้องสุดปังก็ว่าได้นะครับทางด้านน้องอิงก็ขอขอบพระคุณมาลัย300,000ในวันที่ครบรอบ3 ปีมื้อนี้ละพี่น้องในการที่เดินอยู่บนเส้นทางก็ขอขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้าว่าสั่นเพิ่นว่าเฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่คอย support อีหลาเด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าเพิ่นว่าสั่นเพิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปได้การ์ตูนมาจากไสมันคือเจ้าของคักแต่บาดเนี่ย3 ปีก็เร็วอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอีหลาก็บ่เคยลืมโพสต์ขอขอบพระคุณพ่อโจจังซี่เนาะผู้ตัดสายสะดือก็ว่าได้พี่น้องให้โอกาสน้องได้โลดแล่นในวงการบันเทิงในวงการศิลปินหมอลำมีแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศก็ว่าได้พี่น้องคอยสนับสนุน support อีหลานี่คือความน่ารักความกตัญญูของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องหลายๆเนาะทางด้านพ่อยุทธแม่ติงเพิ่นก็อยู่มา30 กว่าปีแล้วพี่น้องอ่อนซ่อนลูกสาวหลายลูกสาวมาอยู่3 ปีประสบความสำเร็จได้ปานนี้แต่ว่าพ่อยุทธแม่ติงบ่ได้เสี้ยวหนึ่งของอีหลาเพิ่นว่าสะออนลูกสาวหลายเพิ่นได้ออกมาเว้าตัวพี่น้องมาฟังเราสิเว้าจังได๋เชิญครับ
แป๊บเดียว3 ปีแล้วว่าซั่นพี่น้องว่า
พอยุดนี่เพียงแป๊บเดียว33 ปี
โอ้ยอีหยัง33 ปี
อยู่นี่แหละ
อยู่มานี่
เออ
อยู่สาวหน่อยค่อยจักปีวะ
เจ้าก็สิบ่หลุด30เด้อ
แอตติ้งออกโรงเรียนป.6 มากัน12 ปีน่ะ
3 ปีลูก28
30 กว่าปีพุ่น
แสดงว่าเอาผัวตั้งแต่ อายุ13 ปี
พุ่นแล้ว
3 ปีแห่งปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องจากได้น้อยมาสมัครหลังหันสู่ราชินีหมอลำไว้อันสดใสขวัญใจแฟนคลับแฟน FC ขวัญใจมหาชนก็ว่าได้พี่น้องฤกษ์งามยามดีมื้อนี้ครบรอบ3 ปีเต็มที่น้องอุ๋งอิ๋งได้กำเนิดเกิดขึ้นในวงการหมอลำเป็นทางการภายใต้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงบริหารโดยบอสโจนี่แหละพี่น้องจากได้น้อยวัย16 ปีหอบฝันมาสมัครหลังหันกับแม่มื้อนั้นเนาะพี่น้องวันที่เธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอไม่ใช่แค่กระแสชั่วข้ามคืนแต่คือ ตัวจริง เสียงจริง ที่ครองใจแฟนคลับแฟน FC ทั่วประเทศก็ว่าได้พี่น้อง มาดูกันว่าในรอบ 3 ปีนี้เธอสร้างปรากฏการณ์ความสำเร็จอะไรไปบ้างไปอย่างเช่นผลงานเพลงติดลมบนก็ว่าได้พี่น้องตลอด 3 ปีที่ผ่านมาอีหลาอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลงใดออกมาเนาะกลายเป็นไวรัสแทบทุกเพลงเลยก็ว่าได้พี่น้องยอดวิวถล่มทลายหลักล้านวิวขึ้นไปเลยนะฮะเช่นหอบฝันมาหลังฮ้านจังซี่แม่นบ่แจ้งเกิดอีหลาเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลสร้างปรากฏการณ์น้ำตาแตกยอดวิวถล่มทลายเลือกเขาซะอ้ายจังซี่ก็ตอกย้ำความแรงต่อเนื่องนะฮะเกิดหักนางเอกน้อยจังซี่ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องเพลงที่แฟนคลับแฟน FC ร้องตามได้เลยก็ว่าได้เนาะผู้บ่าวคนแรกจังซี่หนึ่งในเพลงฮิตที่ยอดวิวพุ่งอย่างรวดเร็วพี่น้องซ้ำบ่หนำเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คืออีหลาไปแก้บนแม่ฮันนี่ศรีอีสานเฮ็ดให้แฟนคลับแฟน FC ถืกหวยทั่วโลกเลยก็ว่าได้พี่น้องคาถาน้องหญิงก็ศักดิ์สิทธิ์อีกนี่ทำให้แฟนคลับแฟน FC เพิ่นนิยมสมพรเพิ่นฮักเพิ่นศรัทธาเนาะอีหลาก็ก้าวสู่บทบาทนักแสดงเนาะพี่น้องสู่ทั้งจอเงินจอแก้วพู้นแล้วอย่างเช่นค่ายอ้อจังซี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของอีหลาก็ว่าได้ที่ท้าทายความสามารถทางการแสดงของเธออย่างมากเลยทีเดียวละครทีวีจังซี่อย่างเช่นสงครามหมอลำจังซี่ช่องวันเนาะพี่น้องก็ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้คนทั่วโลกทั่วประเทศรู้จักน้องกว้างขวางขึ้นไปอีกความสำเร็จของอีหลาหนึ่งก็คือมีบ้านมีรถมาลัยน้ำใจบ่ขาดสายนะฮะความกตัญญูรู้คุณขยันอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเพิ่นรู้จักตัวก็ถือได้ว่าอีหลาสร้างตนสร้างตัวตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วก็เป็นศิลปินหนึ่งเดียวที่มีมาลัยให้หน้าเวทีแทบทุกคืนเลยก็ว่าได้พี่น้องเรื่องฮือฮาแนวหนึ่งก็คือรางวัลเกียรติยศการันตีคุณภาพรางวัลจากเวทีระดับประเทศมากมายนะอาทิเช่นคมชัดลึกจังซี่ทุ่งอวอร์ดจังซี่รางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งยอดนิยมรางวัลขวัญใจมหาชนนะฮะจากหลากหลายสถาบันโพสยกเธอให้เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งยุคน้องหญิงยังพิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคชะตาแต่มาจากพรสวรรค์ผสมพรแสวงและก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูที่เป็นเกราะป้องกันให้เธอมายืนอยู่ตรงนี้ได้พี่น้องความอ่อนน้อมถ่อมตนไปมาลาไหวเมื่อคืนนี่เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นพี่น้องอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะถึงกับเสียงดังสนั่นปั่นป่วนเลยพี่น้องเกิดหยังขึ้นในขณะน้องไลฟ์สดเมื่อคืนนี่พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งเช่นครับ
เออ เออ เกิดอุบัติเหตุกลางไลฟ์สด แข้วหักไหม
เกิดอุบัติเหตุกลางไลฟ์สดค่ะ เกี่ยวศิลปินหัก
โอ้
นี่แหละครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาก็ยังว่าบ่แม่นแขวบินล่ะบ่พี่น้องเอ้าบินก็บ่เป็นหยังไปรอใหม่อีหล่ะนะฮะก้าวต่อไปก็คือปีที่4เนาะพี่น้องในอนาคตนี่เชื่อเลยว่าแฟนๆสิเห็นการพัฒนาใหม่ๆของอีหล่านะฮะพี่น้องก็สิเห็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิมของอีหล่าต่อไปภายภาคหน้าพี่น้องแน่นอนเลยเชื่อว่า นางเอกน้อยผู้นี้นี่เฮ็ดได้แน่นอนพี่น้องจังใดไทเฮา FC พ่อพ่อแม่ก็เป็นกำลังใจ support ตลอดไปนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็สิมีการมอบมาลัยพวงใหญ่ก็ว่าได้พี่น้อง 300,000 บาท ครบรอบ 3 ปีที่อีหล่ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเด้อมื้อแลงพี่น้องไปกันหลายๆนะฮะกำลังอกกำลังใจอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนพี่น้องสำหรับเมื่อคืนสาวน้อยลำเพลินโชว์ทำการแสดงอยู่ขอนแก่นพู้นล่ะพี่น้องพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นเนาะมีองค์พระยืนใหญ่ๆนะแม่พี่น้องขนลุกเลยทีเดียวพี่น้องคนมาหลายหลายพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะเต็มสนามนะฮะไม่กำลังอกกำลังใจลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ล่ะพี่น้องอีหล่าวันใหม่ก็ถือว่าโชว์สุดยอดเมื่อคืนนี่นะครับสำหรับน้องวันใหม่ก็เซอร์ไพรส์หน้าเวทีเลยก็ว่าได้พี่น้องสร้างความตื่นเต้นรอยยิ้มให้กับแฟนๆเนาะอย่างล้นหลามในการแสดงนะครับเมื่อน้องวันใหม่ปรากฏตัวในลุคใหม่นะฮะสุดปังกับบทบาทแดนเซอร์เต็มตัวพี่น้องเมื่อคืนเพิ่นเต้นนำเด้พี่น้องเป็นแดนเซอร์นำนะบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ล่ะพี่น้องทั้งร้องทั้งเต้นเนาะด้วยชุดการแสดงสีสันสดใสจังหวะท่าเต้นที่มั่นใจนะฮะเพราะว่าสิเป็นการฟ้อนจังซี่น้องก็ฟ้อนสวยฟ้อนงามเนาะพี่น้องพลังสดใสเกินต้านก็ว่าได้ทำเอาบรรยากาศหน้าเวทีคึกคักเสียงเชียร์ก็หึ่มเลยเมื่อคืนนี้พี่น้องสร้างความประทับใจในท่านผู้ชมอย่างล้นหลามนะฮะในการปรากฏตัวครั้งนี้บ่เพียงแต่เติมเต็มความสนุกสนานนะฮะให้กับการแสดงแต่ยังสะท้อนถึงความสามารถและก็ความพัฒนาของน้องนะฮะที่ก้าวขึ้นมาสร้างสีสันบนเวทีอย่างน่าภาคภูมิใจทีเดียวก็ว่าได้พี่น้องเมื่อคืนสุดยอดอีหลีฟ้อนงามงามพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะสองเสี่ยวเหี่ยวใส่บอลเพิ่นนั่นล่ะน้องมิวก็ออกมาร้องเพลงคู่กันพี่น้องบ้านนี้ฟ้อนเกี่ยวกันนั่นตัวเอ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้าเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนพี่น้องสวัสดีครับ